จะมีข่าวหนึ่งนะคะ ก็น่าเอ็นดูดีเขาบอกว่าเขาพาดหัวเอาไว้บอกว่าแสนเอ็นดูครูผุดไอเดียเปิดสมุดให้เด็กป สอง เขียนคำร้องเองอยากฟ้องต้องพยายาม ก็คือแน่นอนนะคะ ชีวิตเด็กนักเรียนอาจจะมีการนู่นนี่นั่น แต่เขาโพสต์เอาไว้จากคุณครูบอกว่าฉีกกฎการฟ้องครูด้วยให้ครูเบาหูขึ้นนวัตกรรม ฟ้องได้ต้องเขียนเป็น ครูสอนให้อ่านให้เขียนแสนจะยาก แต่พออัดอั้นอยากฟ้องก็ไปตามเพื่อนมาช่วยสะกดป สองทับหนึ่ง แฮชแท็กเผยแพร่ได้ไม่ห่วงค่า
อืม
เผื่อครูจะเจอปัญหาเดียวกัน ก็คือเขาบอกเลยว่าเด็กๆเนี่ย เขียนหนังสือไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ เขาก็เลยเปิดจุดให้เขียนคำร้องอยากจะร้องทุกข์อะไรเชิญเลย แต่ไม่รับฟ้องแบบเข้าหูนะ รับฟ้องแบบเป็นเป็นแบบสมุดโน้ต เด็กเขาบอกว่าเป็นเป็นภาพที่ว่าเด็กก็พยายามหัดเขียน หัดเขียนว่าเกิดเรื่องอะไรกับตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของเด็กแกล้งกัน แต่เขาบอกว่าทีนี้พอเขียนไม่ได้อะไปตามเพื่อนมาให้สะกดให้อะ
อืม
อีเพื่อนก็ต้องช่วยสะกดบรรดาหนูๆที่มาช่วยสะกดก็ต้องช่วย เด็กที่เขียนไม่ได้ก็ต้องพยายามเขียนให้ได้เพราะจะฟ้องครูไง โดนรังแกมา
อืมอืม
ซึ่งอ้อมอ่านอันนี้ที่อ้อมเอ็นดูอ้อมว่ามันเป็นวิธีที่ดีของครูนะคะ คือเราประยุกต์วิธีอ่านเขียนน่ะเอามาใส่ในสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตได้อะแล้วถ้าทำกับวิชาอื่นได้มันจะดีเนาะ สมมติถ้าเราชวนเด็กเล่นขายของอะ
อืมครับผม
ทอนตังเขาจะได้ฝึกคิดเลขป่ะ
<coughs> อือฮึ อือฮึ
และสร้างทำอาหารอะไรแบบเนี้ยอ้อมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าเอ็นดูคือปสองถ้าหนูอยากฟ้องครูหนูต้องเขียนได้ลูกหนูต้องเขียนให้แตกด้วย
อืม อืมอืมแล้วแล้วผมว่าเขาก็จะเข้าใจหลักการเนาะในที่สุดเขาเขียนนะฮะในในสมุดจริงๆมันคือสมุดเรียนมันสมุดหนึ่งเล่มอะฮะแล้วก็ตีตารางเขียนว่าเรื่องที่จะฟ้องผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้อง
อืม อืม อืม
อ่าคือใครนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะพูดถึงคนอื่นในเรื่องนั้นคุณต้องรับผิดชอบแสดงตัวด้วยอย่างเช่นอั๋นเป็นคนฟ้อง
น้ำขิง
ว่า
อืม
ว่าอ้อมเป็นคนไป ทุบหลังเพื่อนอย่างเงี้ยอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ครูอ่าแล้วแล้วเพื่อนที่ถูกทุบคือใครเขาก็จะเรียกบุคคลทั้งหมดนี้บุคคลที่เป็นผู้ที่ถูกฟ้องโจทก์จำเลยและผู้ฟ้องทั้งหลายเนี่ยนะครับมารวมตัวกันแล้วปรับความเข้าใจกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้ไม่ได้
คือมันต้องเล่าเรื่องเป็นน่ะ
เออเออผมว่ามันก็น่ารักดีนะอืมอืม
เนี่ยผู้ฟ้องชื่อน้ำขิง เรื่องที่จะฟ้องเพื่อน ผู้ฟ้องน้ำขิงน้ำขิงเนี่ยฟ้องสองเรื่องแล้วเอ่อวันนี้ที่ตบหัว เพื่อนคนหนึ่งคือแบบเออเอาเอามาดีมา
ครับผม
เอ็นดูค่ะมันก็คือการปรับตัวจริงๆนะนะคะก็ถือว่าเป็นการน่าชื่นชมคุณครูนะคะ
Green Morning Show.